ครูบาครับ โอนเงินทำบุญกับการไปทำบุญที่วัดด้วยตนเอง อานิสงส์ต่างกันไหมครับ
ไม่ต่างหรอกโยมได้เหมือนกันอยู่ที่จิตของโยมอ่าเพราะว่าบุญนะอ่าเป็นส่วนของจิตใจถ้าโยมมีศรัทธาเกิดแล้วโยมโอนทำบุญหรือไปทำบุญก็ย่อมได้อานิสงส์เหมือนกันโยมฟังไว้นะอ่า การจะทำบุญนะเจตนาสามอย่างต้องเกิดขึ้นหนึ่ง ปุพพเจตนา ก็มีจิตที่ตั้งไว้ก่อนว่าเอ้ยอยากทำบุญวันเกิดเรานะเราอยากไปทำบุญเฮ้ยเนี่ยอีกเจ็ดวันนะเขามีงานบวชอ่า อีกเดือนหนึ่งเขามีสมโภชวิหารเจดีย์เราอยากไปทำบุญอันนี้คือปุพพเจตนาคือตั้งใจไว้สองขณะให้ก็ยินดีนะเหมือนกับ โยมจะทำบุญตอนนี้ถ้าโยมอยู่วัดใช่ไหมโยมยกประเคนโยมก็สาธุเหมือนกันอันนี้โยมอยู่หน้าโทรศัพท์โยมก็กด สาธุร่วมบุญสาธุเห็นหรือเปล่า ขณะให้ก็ยินดีแล้วสุดท้ายอะไรรู้ไหมอปละภาเคเจตนาหลังจากให้ทานไปแล้วโยมก็มีความปิติความยินดีอิ่มอกอิ่มใจให้ทานไปสามวันโยมก็มีความสุขวันเกิดเราไปทำบุญนะโอ้โหเรามีความสุขเอ่อเห็นหรือเปล่าวันเกิดเราได้อ่าไปทานข้าวกับพ่อแม่ก็เป็นบุญนะโยมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็เป็นทานนะโยมอ่าเป็นทานบารมีที่เราเราได้ทำกับพ่อแม่อันนี้เป็นต้นก็คือ สามอ่าเดือนที่ผ่านมาเราไปยกยอดฉัตรเจดีย์เรา คิดถึงเราก็มีความสุขโยม อันนั้นแหละคืออปละภาเคเจตนาหลังจากทำบุญไปแล้วสามวันห้าวันเจ็ดวันหนึ่งปีหนึ่งเดือน หรืออีกหลายหลายปี คิดถึงบุญนั้นก็มีความสุข ก็ บุญก็เกิดขึ้นกับเรานะโยมนะ ดังนั้นจะทำบุญมาที่วัดหรือทำบุญออนไลน์ได้บุญเหมือนกันถ้าเราคิดถึงบุญแล้วมีความสุข